เอ่อในเมื่อเราลงโซโล่แล้วไม่ได้ที่หนึ่งเราก็ลงเป็นทีมไปเลยครับเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเราก็กลับมาอยู่ที่เกม Blood Strike อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในรอบนี้ผมจะไปเป็นทีมนะครับทีมสี่คนนะครับผม สี่คน นะฮะโดยเล่นตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า เจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับที่ชื่อว่าเจ็ดนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ นะฮะ คนละอย่างกันนะครับอย่าจำผิดนะครับผมแล้วก็ตานี่ผมจะใช้ปืนเมนนะครับผม โดยที่เจ็ตเนี่ยจะมี skin เอ้ย skill จะมี skill
呼叫导弹轰炸。
เรียกระเบิดนะครับเรียก bomb bomber โอมโอม โอม อย่างเท่เลย นะครับจะโดดภายในอีกเก้าแปดเจ็ดนะครับ จะโดดแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผม เตรียมตัวให้พร้อมรับมือ โอเคมาแล้ว อย่างเท่เลยพี่ Let's go ผมเป็นหัวโด ผมเป็นหัวโด เดี๋ยวพาไปที่นู่น มีคนคิดจะไปเหมือนกับเราหนึ่งคนนะครับน่าจะมีหนึ่งตี้ โอเคน่าจะตรงนี้น่าจะเหมาะ พอดีนะครับน่าจะพอดีเลยนะครับพอดีเป๊ะ ชวบ เอ เค สี่สิบแปด นั่น บี เอ็น เค นะครับ คนละ K กันนะครับ ฉะนั้นอย่าเคนะฮะอย่าเป็นหนี้นะครับอย่าติด คนละนั่นเครดิตนะครับบ้าเอ้ย ถือปืนไว้ก่อนมัวแต่พูดเนี่ย sniper ซูมไกลหรือซูมใกล้วะเนี่ย มันซูมระดับไหน ก็ไกลอยู่หรือเปล่า สกา
新的安全区已经出现。
เก็บเงินก่อน โอเค ฟาร์มให้หมดทุกพื้นที่อย่าให้เหลือ แล้วได้ของดีอยู่นะครับ อ้าว ขึ้น เกาะ กระสุน กระสุน หัวรบ อาร์ พี จี ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเงินนะครับเดี๋ยวระเบิด กระโดดขึ้นไปอ่ามีเงินจริงด้วย สองพัน ตรงนี้มีกระสุน ตรงนี้มี ดูกระสุนแล้วก่อน กระสุนก็ซื้อไปเลยแล้วกัน โอเคกระสุนเบนเนต น่าจะเพียงพอ ต่อการใช้งาน เพราะว่าไม่มีเกาะขายไม่มีเกาะขายนะครับ ไม่มีเกาะให้ผมซื้อ ทำ mission เหรอ เปิดดาวเทียมอยู่นู่น แต่เราอยู่นอกวงนะเพื่อน เอายังไง เดี๋ยวไปหาเจ้าหมอนั่นก่อน มันจะไปไหนวะ จะไปไหน ไปด้วย แยกสองสองแล้วกัน ไปคนเดียวคงไม่ไหว ล้มมาแล้วก็ซวยกันอีก ล้มมาเดี๋ยวมันไม่สวยงาม เดี๋ยวมันไม่สวย เอานะ เอา shortcut อีกแล้ว โอ้ กูเบื่อจังเลยเนี่ย ไปตำอะไรด้านบน นิ้วไม่ได้ไปสัมผัสด้านบนเลย
作战装备空投中。
เออ ให้ตายสิ นี่ก็รีบจังเลย จะไปไหนเนี่ย
使用卫星扫描。
รอด้วย ไม่เข้าวงล่ะ เฮ้ย จะฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ ฟาร์มก็ฟาร์ม เอาดิ จะฟาร์มเพื่อน แว็บ อย่างน้อยก็มีเงิน โซนจะบีบภายในอีก สามสิบวินาที เรามีเวลามัวอยู่แถวนี้แล้วนะเว้ย เฮ้ย เพื่อน ทำภารกิจสำเร็จด้วย ได้เงิน สองพัน นะครับ ไปเข้าวงกันเถอะปะ ไปเข้าวงกันก่อนปะ
安全区正在移动。
วงบีบแล้ว วงเริ่มถูไถมาแล้ว เพื่อนเจอศัตรูน็อกไปแล้ว ทำดีๆ โอ้โห เงินผมขึ้นหมื่นเลยอะ แป๊บหนึ่ง ขึ้นหมื่นแล้วเงินเนี่ย จิ้มอะไรวะ จิ้ม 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 ชบ ชุบ ชอบ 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 ชุบ ชอบ ชุบ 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 เอาปืนอะไรไปดีครับท่านผู้ชม sniper อยู่แล้วใช่ไหม กระสุนหกสิบ โอเค ถือว่าดีใช้ได้ ไปร้านขายของก่อน ไปตู้ก่อน ไปตู้ ไปตู้ ซื้อเกาะ เงินอีกสองพัน เกาะ เงินอีกสองพัน เงินอีกสองพัน แบนเนตอีกสองชิ้น โอ้โห ร่ำรวย ร่ำรวย มาตอนนี้ร่ำรวย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย ยังไม่ได้บวกเลยอ่ะ เฮ้ย ใครวะ ไม่ได้เกิดหรอกน้อง มาเกิดอะไรอยู่แถวนี้
这里有自修身。
กูนึกว่ากูจะตาย ไอ้เหี้ยอย่างกากเลยสัตว์เล่นอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรของผมอ่ะ เอาเสือเอาหมดของหมด ของหมดนะลูกพี่ ซื้อจนยับยุยี่เลย เมื่อกี้แบบ กดนิ้วโป้งอ้อมอ้อมทิศอ่ะ กดนิ้วโป้งนิ้วโป้งนี่อ้อมทิศเลยอ้อมจอ อ้อมแบบขอบจอเลย <laughs> พวกเราเออ ได้ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ หรือว่าเราต้องให้เพื่อนแบกวะเนี่ยมากับเพื่อนเราเก่งเลยนะ มากับเพื่อนเราฆ่าเอาฆ่าเอานะแต่เมื่อกี้เกือบตายนะครับผมเมื่อกี้นี่เกือบตาย อย่างควายเลยแม่งเลย เอาเงินหมื่นอีกแล้ว เงินเยอะชิบหาย save ไว้นะครับเงินใครเยอะพยายาม save ไว้นะครับเผื่อเพื่อนตายนะครับท้ายเกม มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ทำภารกิจอีกแล้วเหรอ ทำอะไรอีกอ่ะ ยิงใคร วงบีบมาแล้วเธอ วงบีบมาแล้ว เข้าวงก่อนเด้อ เฮ้ยเงิน เก็บเงินก่อน เงินเหลือล้นเลยอ่ะโอ้โหเงินหมื่นหก
新的安全区已经出现。
หมื่นเจ็ดเอาไปเดเอาหมื่นเก้า เมื่อกี้ใครลง เห็นนะ มีคนลงอ่ะ มีคนลงแถวนั้นนะครับ โซล่าทาว
正在使用医疗包。
เช็คระยะดีๆก่อน มันต้องอยู่แถวๆนี้ดิ เอ้ยมีคนโดดมาตรงนี้ก็เสร็จพี่สิครับ
中弹了！发现敌人，击中敌人！
เกือบกูโดนปืนสั้นกูเกือบโดนปืนสั้นยิงน็อก <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ไม่แม่นเลยลูกพี่ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะโคตรเล็งโคตรเน่าเลยอ่ะโอ้อะไรอ่ะฝีมือ <laughs> ฝีมือ มีแต่ฝีแต่ไม่มีมือแล้วเนี่ย มีแต่ฝีทั้งนั้นเลยโอ้โหบ้าเออเจ็บจังเลยเนี่ย นะครับด่าตัวเองนี่มันเจ็บจริงๆนะรู้สึกมีความสุข หมดทุกหมดหมดทุกหมดโศกหมดญาติหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หมดไปเท่าไหร่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอ เออ แป๊บนึงขอดูนี้ก่อนเผื่อมีเอ่อเกาะขาย
安全区正在移动。
มีอยู่ นี่เกาะทองไปเลย เออดีงาม ดีงามดีงาม ยังมีเงินเหลือเฟือ เงินเรามีเยอะ ไม่ต้องห่วง ว่าเพื่อนจะตายนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้ แต่เราเนี่ยอย่าไปตายนะครับเราตายนี่คือเงินหายหมดเลยนะครับหมื่นสี่ น่าจะหายไปสักห้าพันสี่พันประมาณนี้นะครับ ตายทีหนึ่ง ยิงอะไรอ่ะ เก็บไปดิ โอ้ย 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 มันยากจริงๆเลยไอ้ยิงเนี่ย เดี๋ยวรอมันเสนอหัวมาก่อน เอาอยู่ อยู่นิ่งๆกูยังยิงไม่โดนเลย พระโถเอ้ยข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหมกหน่อไม้ นิ่งยังยิงไม่โดนเลยกูเนี่ย เอาไปดิอันนั้นไง ยิงไม่โดน เก็บก่อนเก็บงานก่อน ทำงานได้ดีน้องแหม มาเป็นทีมที่ดีจริงเพื่อนน็อกไปครับ พวกเราน็อกไปหนึ่งสองแล้ว มาจากไหนกัน
新的安全区已经出现。
ซีโฟเคีย เอากูสโมกบังตัวเองทำไมวะ
在攻击我
เหนื่อยน็อกไปดิ
正在使用医疗包。
น็อกไปสิครับ บินไปเลย บินไปเลยว่าเคยมีเธอ เธอเคยบินหรือเปล่า ท้องฟ้าน่ะสวยงามมากเลยนะ โอ้ย สวยงามเพี้ยแล้ว มันเอากูไปด้วย โอ้ย พีเก้าศูนย์รัวอัดกู อืมนิ้วมันดีจังเลยเนี่ย ให้เกิดหน่อย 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 ฮัลโหล ฮัลโหลให้เกิดหน่อย please ขอหนึ่งที่ เงินมึงสองหมื่นนะเฮ้ยมึงน็อกนะอ้าวเรียบร้อยไอ้ยาว ไอ้ยาวเอ้ย บอกหัวข่อยเอ้ยเนาะ เกิดมึงทำไมไม่ให้กูเกิดแล้ว
安全区正在移动。
เกิดเองเลยเนี่ยเงินเหลือเท่าไหร่ อันนี้ก็เงินสองหมื่นสี่ก็ไม่ให้กูเกิดมึงดีมากเลย เก็บไปท้ายเกมเหรอ นะครับ เล่นไม่ดีว่าเพื่อนเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับเพื่อนเรารับเวรกรรมนะครับผม ผมแบกอยู่แล้วครับ ผมเล่นทีมแรกผมต้องแบกทีมทุกทีนะฮะไม่ต้องห่วงไปนะครับเมื่อกี้นี่แค่ทำเล่นเฉยๆนะครับมันก็เลยตายนะครับ นี่ นะครับข้ออ้างที่ดีนะครับเป็นต้องเป็นข้ออ้างที่มีที่มานะครับ ซึ่งเพื่อนน็อกไปแล้วนะครับ ปืนระยะไกลระดับนี้ยิงไม่โดนแน่นอน ไปไหนละ มีแต่อีเซอร์ดีเกิล โอ้ย โอ้ยมันยิงกู มันยิงมันเห็นกูได้ยังไงวะเนี่ย ไหวปะน่ะ
新的安全区已经出现。
หมายถึงกูเนี่ยไหวปะ กดไลค์ โอ้ยเพื่อนน้อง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  ตายซะงั้น กูจริงอะไรวะ เฮ้ย
这里有武器。
เอามันดิเอามันดิเอามันดิมีคนมา สวยสวยสวย
安全区正在移动。
ทำดีโอ้โหเงินหมื่นแปด
这里有武器。
สวยงามเก็บเก็บคณะคณะเก็บเฮ้ย
敌人。
สวย กระโดดไปดิกระโดดไปกระโดดไป ไปเข้าวงก่อนนะน้อง
正在使用绷带。
ส่วนเราเสียววงได้ วงใดเลยวงใดวงใด อยู่วงไหนวงนะน้อง ยิงใครวะ มึงยิงใครน่ะ
发现敌人！
โอ้ sniper ชิป โอ้ยโอ้ย short cut short cut short cut มึงอย่าพึ่ง sniper sniper มันเล็งอยู่หยอ ไปด้วยความเร็ว
呼叫导弹轰炸！
กดแม่งเลยตรงนั้น คุณใช้สที skill เนี่ย
新的安全区。
เยอะนั่นน่ะอย่างเยอะเลยนะ
这里有敌人，等下。安全区正在移动。
โอ้เสียววงได้เสียววงไหน เสียวตรงไหน เสียวตรงนี้แหละน้อง กระสุนมีไหม สวย จุยหลุยจุยหลุย จุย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  จุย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  ผงตาเสียววงไหน กูได้ยินเสียงตีน ด้านบน ไม่ดีแล้วอย่างนี้ เอามึงไปตายด้วยก่อนแล้วกัน
正在使用绷带。
เออ
我被击倒了，
เออ
现在还不能倒下。
สู้เขาเพื่อนฉีดชุบ ยื้อเวลาอีกสักนิดยังดีเอาชนะ แล้วก็ชนะสงันนะครับเมื่อลงเป็นทีมนะฮะ นะครับ <laughs> เพื่อนแบกนะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ